สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ วันนี้ก็จะมาคุยกันหลังประกาศผลรางวัลเนาะ ก็งวดนี้ผิดนะคะ หลักให้0หลัก10ไปอยู่หลักหน่วยเนาะ ส่วนให้วิ่ง9ก็ถูกแค่ตัวเดียวนะคะ คือให้วิ่ง9 9ก็ดันไปอยู่ในหลัก10นะคะ ให้หลักร้อยเนาะ มันผิดเพราะแต้มนะคะ เพราะแต้มแอดให้0 2 3 4นะคะ มันออกแต้ม9เนาะ ถ้าแต้มผิดนะคะ แต้ม2ตัวบนอะไรก็ผิด บวกกันยังไงก็ผิดนะคะ เพราะฉะนั้น ให้ยึดตัวเด่นเป็นที่ตั้งนะคะ แอดก็ต้องขอโทษด้วยเนาะ งวดนี้หลุดหมดเลยนะคะ ทั้งข้างล่างข้างบน เข้าแต่ตัววิ่งข้างบน ข้างล่างก็ผิดนะคะ ให้4กับ8วิ่งนะคะ ออก6 0เนาะ แอดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ 3ตัวมันออก 2 0 5 6 9 0 แล้วก็ 6 0 6 6กับ0นี่ออกทั้งข้างล่างข้างบนเลยนะคะ 3ตัวหน้าก็8 8 5 7 4 7 แล้วก็1 3 7 0 7 0 เข้าส่วนบนก็เข้าแค่9กับ0เนาะ ถ้าตรงนี้เป็น6ก็ยังดีนะ เนี่ยแอดให้6มาตัวเดียวนะคะ แต่มันเข้าหลักร้อยก็ถือว่าผิดนะคะ ก็ส่วนใหญ่สูตรจะหลุดเยอะเหมือนกันนะคะ สูตรหลักสิบส่วนใหญ่จะเป็นเลข0เนาะ ก็ไปเข้าหลักหน่วยเนาะ มีสูตรหลักหน่วยนะคะ เข้าอยู่สูตรหนึ่ง อันนี้4ตัวก็มีสูตรนี้นะคะ หลักหน่วยเนาะ เข้านะคะ สูตรนี้ เข้าที่ นี่เนาะ เห็นไหมคะ เข้าที่เลข0เนาะออก60นะคะ เข้าที่เลข0งวดนี้ก็เข้าเป็นงวดที่9นะคะ งวดที่9อ่ะมาดูวิธีการคำนวณสูตรนี้นะคะ มาดูงวดที่10เนาะ งวดที่10วิธีการคำนวณก็100บนคูณ2บวก10ล่างคูณ2แล้วก็บวกหน่วยล่างแล้วก็บวก8นะคะ100บนคูณ2 100บนก็เลข6เนาะ6 2 12ก็ใส่2บวก10ล่างคูณ2นะคะ10ล่างคูณ2ก็เลข6ก็6 2 12อีกแล้วก็บวก หน่วยล่างก็คือเลข0แล้วก็บวก8คงที่นะคะ บวก8คงที่ ก็จะได้2บวก2เป็น4 4 4บวก8เป็น12นะคะ ก็จะได้2 2บวก1ก็เป็น3บวกอีก7นะคะสูตรมันเนี่ย2บวก1บวก7นะคะ ก็เป็น0เนาะ ก็รอผลนะคะว่างวดวันที่ เดือนมิถุนายนนะคะ เดือนมิถุนายนเนาะ ว่าจะออกอะไรเนาะ2 3 0นะคะเพราะบวก7 2บวก1ได้3 3บวก7ก็ได้0เดี๋ยวก็รอผลดูเนาะว่างวดนี้จะออกไหมคะ หลักหน่วยล่างเนาะ ไม่แน่นะพองวดนี้จะตามมันอาจจะหลุดได้นะคะเดี๋ยวแอดจะเทียบให้ดูสูตรอื่นด้วยนะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ แอดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะว่างวดนี้หลุดไปเยอะเนาะ ไม่เข้าเลยล่าง ก็ ไม่มีอะไรค่ะแอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจจากช่องจับเลข channel สวัสดีค่ะ